สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติคนที่ชื่อว่า จอร์จ โซรอส นะครับ ตำนานผู้ก่อตั้ง Quantum Fund นั่นเองนะครับ จอร์จ โซรอสเป็นผู้เป็นตำนานผู้จัดการกองทุน Hedge Fund นะครับที่โด่งดังอย่าง Quantum Fund นะครับ โดยสามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ระดับ 30% ในช่วงตั้งแต่ปี 1970 ถึง 2000 นะครับ คือ 30 ปีเนี่ยนะครับเฉลี่ยผลตอบแทนย้อนหลังอยู่ที่ 30% นะครับ คือไม่ธรรมดามหาศาลอย่างมากนะครับ โดยปัจจุบันเขายังดำรงตำแหน่งประธาน Soros Fund Management นะครับ โซรอสเนี่ยเป็นบุคคลที่มีจิตใจดีอย่างมากนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เขาได้ทำการตั้งมูลนิธิทำการกุศลบริจาคอย่างมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับพวกด้านการศึกษาสุขภาพพวกสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับ รวมถึงการบริจาคให้พรรคการเมืองอย่างเดโมแครตด้วยนะครับ ประวัติของเขานะครับโซรอสเกิดที่เมืองบูดาเปสต์นะครับ คือประเทศฮังการีในปี 1930 นะครับ เขาเป็นครอบครัวของชาวยิวนะครับ โดยในช่วงปี 1944 ถึง 1945 เนี่ย ฮังการีเผชิญการบุกรุกของนาซีนะครับทำให้เขาต้องหลบซ่อนเพื่อเอาชีวิตรอด ตอนนั้นเขาอายุเพียง 13 ปีนะครับ แล้วก็ในปี 1947 เนี่ยเขาก็ได้ย้ายไปที่ประเทศอังกฤษนะครับ ตอนนั้นเขาอายุประมาณ 16 ปีนะครับ แล้วก็ไปจบมหาวิทยาลัย London School of Economics สาขาปรัชญานะครับ จอร์จ โซรอสจบสาขาปรัชญานะครับ คือไม่ใช่จบการเงินนะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาจบมาแล้วเขาก็ได้เริ่มใช้ชีวิตการทำงานด้วยการเข้าไปเป็นเสมียนที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Single Frylander of London จนเมื่อปี 1954 นะครับเขามีเพื่อนที่ทำงานคนหนึ่งนะครับ เขาได้สนิทสนมกับคนที่ทำงานที่ชื่อว่าโรเบิร์ตเมเยอร์นะครับ คนคนนี้เนี่ยเขาก็ได้แนะนำให้เขาเนี่ยไปสมัครทำงานกับพ่อเขาที่อยู่นิวยอร์กนะครับอเมริกานะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยในปี 1956 ตอนอายุ 26 เขาก็ได้ตอบรับเพื่อนของเขาแล้วครับ โซรอสได้ย้ายไปที่เมืองนิวยอร์กแล้วก็เริ่มทำงานที่บริษัท FM Mayer นะครับ เป็น ฐานะ นัก เทรดเดอร์นะครับ เป็นเทรดเดอร์ เป็น arbitrage trader นะครับ โดยหลังจากที่ทำงานที่ FM Mayer ได้ 3 ปีเนี่ยเขาก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ Withum and Co ในฐานะนักวิเคราะห์นะครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเขาก็ได้คิดค้นทฤษฎีการสะท้อนกลับนะครับ Theory of Reflexivity นะครับ และในช่วงนั้นเองนะครับเขาก็ได้รับสัญชาติอเมริกาทำให้แล้วก็ไปเริ่มเป็นที่รู้จักนะครับในหมู่นักลงทุนนะครับ ในปี 1969 นะครับ ตอนเขาอายุ 38 นะครับ เขาได้ก่อตั้งกองทุน hedge fund แห่งแรกของเขาที่ใช้ชื่อว่า Double Eagle นะครับ ด้วยเงินทุน 4 ล้านดอลลาร์จากนักลงทุน แล้วก็มีเงินของเขาด้วยนะครับ อยู่ที่ราวประมาณ 250,000 ดอลลาร์นะครับ คือ 4 ล้านดอลลาร์เนี่ยมาจากการ ระดมทุนนั่นเองนะครับแล้วก็มีเงินของเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยกองทุนเขาก็สามารถสร้างกำไรได้จนทำให้เขาตั้งกองทุนอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า Soros Fund Management ในปี 1970 ส่วน Double Eagle เนี่ยก็ได้ rebrand ใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อเป็น Quantum Fund นั่นเองนะครับหลังนั้นเนี่ยเขาก็สร้างกำไรมาเรื่อยๆนะครับเทรดมากำไรมาเรื่อยๆจนQuantum Fund ในปี 1981 นะครับเขาสามารถ สร้างผลตอบแทนได้อย่างมหาศาลจนมูลค่าเติบโตถึง 381 ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับคือเป็นสินทรัพย์ของ Quantum Fund เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 4 ล้านใช่ไหมครับก็ ทำมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็มีการก่อตั้งมูลนิธิด้วยนะครับชื่อว่า Open Society Foundation เป็นมูลนิธิแห่งแรกของ Soros ที่ตั้งขึ้นนะครับในปี 1979 นะครับเพื่อสนับสนุน ทุนทรัพย์แก่หน่วยงานต่างๆรวมถึงนักเรียนผิวสีในแถบแอฟริกาใต้นะครับคือเป็นการบริจาคเพื่อองค์กรเพื่อสิทธิ มนุษยชนนะครับการสร้างธรรมาภิบาลหน่วยงานเด็กและสตรีหรือ ดูแลพวกการติดเชื้อ HIV รวมถึงหน่วยงานด้านเสรีภาพของสื่ออะไรเงี้ยคือแบบเป็นมูลนิธิที่แบบมาเพื่อแบบช่วยประชาชนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี2เหตุการณ์สำคัญที่แบบสร้างชื่อให้โซรอสขึ้นมาคือเหตุการณ์แรกนะครับในปี 1992 นะครับคือการ เขาเรียกว่าเป็นการทำลายธนาคารแห่งอังกฤษเลยนะครับ วันนั้นเนี่ยในประวัติศาสตร์เขียนว่าเป็น Black Wednesday นะครับคือเขาได้ไปเข้าไปเก็งกำไรในค่าเงินปอนด์ซึ่งตอนนั้นเขาคิดว่าค่าเงินปอนด์เนี่ยมูลค่าสูงกว่าความเป็นจริงนะครับทำให้เขาทำการขายค่าเงินปอนด์อย่างมหาศาลโดยเดิมพันไปกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์นะครับทำให้เหตุการณ์นี้เขาได้สร้างกำไรไปกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวจนได้รับสมญานามว่าเป็น ชายผู้ทำลายธนาคารของอังกฤษเลยนะครับแต่ว่า เหตุการณ์นี้คือถ้าใครจะไปลงรายละเอียดก็ต้อง ไปศึกษาอย่างเงี้ยครับจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบ ยอมรับนะครับคือแบบ เขาถือว่าเขาช่วยด้วยนะคือแบบได้เปลี่ยนโครงสร้างของธนาคารอังกฤษเลยนะครับ คือเดี๋ยวเรามาพูดถึงกลยุทธ์ของโซรอสกันนะครับ แล้วก็ในปีอีกอันนึงนะครับคือสร้างชื่อไปแล้วนะครับที่แบบไป เก็งกำไรเงินปอนด์ใช่ไหมครับแล้วก็อีกปีนึงเนี่ยที่ทำให้คนไทยรู้จักจอร์จ โซรอสเลยนะครับคือในปี 1997 ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง ถ้าปีพ.ศ. ก็คือ 2540 นะครับเขาได้เดิมพันกับค่าเงินบาท จริงๆอ่ะเขาก็เดิมพันพวกค่าเงินบาทค่าเงินริงกิตด้วยนะครับ เขามองว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งเกินไปนะเขาได้ทำวิธีการเดียวกับตอนค่าเงินปอนด์คือทำการ short นะครับแล้วก็สุดท้ายเขาก็ชนะนะครับในเหตุการณ์นี้ทำให้คนไทยมองว่าโซรอสเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโซรอสเนี่ยเขาเป็นเพียงนักเก็งกำไรนะครับจริงๆแล้วเขามีเพื่อนร่วมอาชีพอีกหลากหลายมากมายที่มองเห็นจุดอ่อนตรงนี้แล้วก็เหตุการณ์นี้เขาไม่ได้สร้างกำไรอย่างมหาศาลนะครับเหมือนตอน Black Wednesday ตอนที่เงินปอนด์นะครับ คือจริงๆแล้วเหตุการณ์เนี้ยจะมีพวกกองทุนใหญ่ๆที่ได้รับประโยชน์จริงๆมากกว่าเขาเยอะนะครับคืออันนี้ก็เขาไม่ได้บอกตัวเลขว่าได้เท่าไหร่แต่ว่า เขาบอกว่าไม่ได้เยอะเท่าตอนวิกฤต ตอน Black Wednesday นะครับตอน Black Wednesday ได้ไปพันล้านดอลลาร์นี่แบบโอ้โหเท่าไหร่อ่ะ 30,000 กว่าล้านบาทตีคร่าวๆนะครับ แต่ว่าตอนที่แบบวิกฤตต้มยำกุ้งเขาบอกว่าเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ในปี 2011 ถึงปัจจุบันนะครับ Soros Fund Management ได้ปิดรับ เงินทุนจากนักลงทุนภายนอกแล้วโดยปัจจุบัน Soros Fund Management เนี่ยมีไว้เพื่อมอบเงินให้กับตัวมูลนิธิที่เขาก่อตั้งก็คือ Open Society Foundation นั่นเองนะครับเป็น องค์กรการกุศลที่ Soros ก่อตั้งขึ้นนะครับมูลค่าทรัพย์สินของ Soros นะครับในปัจจุบันปี 2021 นะครับ บันทึกไว้ว่าเขามีมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง 8.6 พันล้านดอลลาร์ นะคือเป็น billionaire เลยนะครับสำหรับจอร์จ โซรอสคนคนนี้นะครับแล้วก็ จอร์จ โซรอสยังมีหนังสือที่เขาเขียนอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับกว่า ถ้าในเว็บของเขาคือมี15เล่มนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบที่เขาเขียนร่วมด้วยอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นคนที่แบบ ค่อนข้าง ขยันนะครับมีการเขียนหนังสือด้วยนะครับให้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็ใจบุญอีกโอ้โหคนคนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบุคคลที่แบบ สามารถเรียนรู้ได้จากเขาเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า เรามาพูดถึงกลยุทธ์ของเขาคร่าวๆนะครับคือกลยุทธ์สไตล์การเทรดของเขาเนี่ย คือโซรอสเนี่ย ถ้าแบบมองในภาพกว้างๆนะคือผมไม่ได้แบบไปศึกษาเกี่ยวกับโซรอสค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมเป็นสายเทคนิคไงแต่ว่าถ้าเท่าที่อ่านดูคร่าวๆนะครับคือ ตรงจอร์จ โซรอสนะครับเขาจะพวกแบบเป็น เศรษฐศาสตร์มหภาพอะไรเงี้ยมองภาพใหญ่แล้วก็เป็นแบบนักเก็งกำไรด้วยนะครับคือแบบ ถ้าแบบ จุดที่มันราคามันไม่สมดุลแล้วเนี่ย นะเขาจะไปเก็งกำไรในช่วงนั้นแล้วก็แบบ มีการวางเงินเดิมพันที่แบบกล้าได้กล้าเสียด้วยนะครับคือแต่ว่าถ้าให้ดูสไตล์ การเล่นของเขาเนี่ยน่าจะเป็นแบบ ภาพใหญ่คือดูมหภาพอะไรประมาณเนี้ยนะครับสำหรับ จอร์จ โซรอสคนคนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวสไตล์การเทรดเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันอีกถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสนะครับคลิปนี้เป็นประวัตินะครับของคนที่ชื่อว่าจอร์จ โซรอสก็เป็นหนึ่งคนที่ผมอยากให้แบบ ถ้าเขาฟังคือผมไม่ได้แบบไปลงลึกกับเขาขนาดนั้นหรอกแต่ว่าคือดูประวัติคร่าวๆเขาเนี่ย เป็นบุคคลที่ผมว่า ถ้าศึกษาไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับคนคนนี้เพราะว่าแบบ เป็นบุคคลที่แบบสามารถสร้างผลตอบแทนแล้วก็มีแบบ ประวัติให้เห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็มีหนังสือออกมาอีกนะครับเขียนหนังสือแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเขา ของจริงอ่ะของจริงของจริงนั่นเองนะครับ ถ้าใครสไตล์การเทรดที่แบบชอบอย่างเงี้ยชอบสไตล์แบบของเขาเนี่ยก็สามารถไปศึกษาต่อได้นั่นเองนะครับก็คลิปนี้ ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการเทรดทุกท่านสวัสดีครับ